ต้องบอกว่าเราได้ดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ กับโครงการ Campus Star 2023 นะคะ ที่ก็ได้ประกาศผลผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เองค่ะ ในที่สุดเราก็ได้คนรุ่นใหม่วัยทีนมาเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ชนะจากโครงการที่เฟ้นหาหนุ่มสาวมากความสามารถจาก Campus Star 2023 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งได้ประกาศผลไปเมื่อวานนี้กับรอบชิงชนะเลิศที่จัดขึ้นกลางห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โดยในรอบตัดสินเรียกว่าดุเดือดสุดๆนะคะ เพราะว่าน้องๆต้องผ่านด่านสุดหินจากคณะกรรมการนำโดยคุณแดงธัญญาวชิรบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน คุณยิ่งยศปัญญา รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน คุณพจน์อานนท์ผู้กำกับชื่อดัง และคุณนีน่านิชนาถนักแสดงจาก MONO29 ค่ะ เพื่อคัดผู้เข้าประกวดให้เหลือเพียง 6 คนสุดท้าย แบ่งเป็นทั้งชาย 3 และหญิง 3 นะคะ ก่อนที่น้องๆจะต้องตอบคำถาม พร้อมแสดงความสามารถพิเศษทางด้านการแสดง ที่ก็ได้ประกบคู่กับนักแสดงรุ่นพี่มากความสามารถอย่างบิ๊กเอ็มกิตริศและถุงแป้งภัทรวดีค่ะ โดยงานนี้ก็ได้ศิลปินอย่างพี่พีทพีระนะคะ แล้วก็ 6 หนุ่มจากวง Proxy มาร่วมสร้างสีสันในงานอีกด้วยล่ะค่ะ และวินาทีแห่งการลุ้นระทึกก็มาถึงนะคะ เมื่อผลประกาศผู้ชนะตกเป็นของสองหนุ่มสาวน้องนกมนัชนก และน้องปักกี้ณภวิทย์ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 ขึ้นมอบเงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาทนะคะ และที่สำคัญผู้ชนะทั้งสองจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง MONO29 ของเราอีกด้วยล่ะค่ะ
นะคะ เพราะวันนี้มันก็เป็นแค่การประกวดที่บอกว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ก้าวต่อไปอ่ะสำคัญกว่า ก็เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ แต่ว่าด้วยสามคนที่ได้เข้ามาเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกระหยิ่มใจว่าฉันได้ที่หนึ่งแล้วนะ มันมีเวลาอีกนานมากที่จะก้าวไปต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่มืออาชีพให้ได้
วันนี้ 20 คน โอกาสมีเท่าๆกันหมด เพียงแต่วันนี้เป็นวันตัดสินว่า ข้างบนดวงดาวจะสาดแสงลงมาที่ใคร คนอื่นๆที่ไม่ได้ รางวัลสำหรับวันนี้ ไม่ใช่ว่าโอกาสถูกปิดประตูไม่ โอกาสของเขายังมีอยู่เสมอ ถ้าพวกเขาขวนขวายแล้วก็ยังพยายามที่จะเปิดประตูนั้น ประตูนั้นก็พร้อมจะเปิดให้คุณตลอดเวลา
ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะว่าเหมือนตอนแรกหนูก็ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนเลยค่ะ หนูก็เริ่มจากศูนย์คือ Campus Star มอบหลายๆอย่างให้หนูเลยค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยก็ไม่เคยเรียนเต้น ไม่เคยเรียน acting ไม่เคยเรียนอะไรมาก่อนเลย แต่ก็คือทาง Campus Star ก็ได้มอบโอกาสให้หนู
ดีใจมากครับที่ได้รางวัลมา แล้วก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากนี้ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับคุณแดงแล้วก็ ทางช่องโมโนรายการ Campus Star ที่ได้เลือกผมเข้ามา แล้วก็ ที่อยากจะเห็นว่าเด็กคนนี้ก็สามารถพัฒนาขึ้นไปได้ให้โอกาสผมขอบคุณมากครับ
หล่อสวยการแสดงดีความสามารถแน่นจริง ๆ นะคะ คุณผู้ชมโอ้ยินดีกับน้องๆผู้ชนะด้วยนะคะ